โอ้ไฟ detect แล้วนี่ หนักปะวะ
เออเฮ้ยอันนี้ work ว่ะ เดี๋ยวลองอัดเข้านี่ดู
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองแบบระยะแบบถอยเยอะใกล้ๆใกล้
ใช่เลย อันเนี้ยนะ
เออ
เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
สักครึ่งชั่วโมงเพื่อล้างบาปออกจากตา
บอดไหม บอดไหม แล้วแต่คอนเทนต์เลย แต่ที่ไม่ชอบคือมันเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมไง
อยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วถ้าเป็นอันเนี้ย
หน้าได้อะไรไหม
ไม่ได้เลยใช่ปะบังอย่างเดียวเลย
ผมชอบข้างนี้นะ ข้างแบนๆ
โอ้อันนี้ดีเลยนะ
เนาะเป็นไพเรโดแล้วถ้ามันเป็นแบบ คอนเทนต์เป็นแบบเป็นหน้าโหโคตรเจ๋งเลย เห็นว่ามัน ลองตีน้ำนิดๆเอาให้พอรู้เรื่องแล้วกัน
นี่ตีนิดเดียวมันไปแล้วนะเนี่ย
มันต้องใหญ่กว่านี้
เออดูโป้มันเยอะ
มาเนี้ยเออ เออเออ อันไหน subject ขึ้นนิ่งๆอ่ะเรา move เยอะได้แต่ว่าแบบอันไหนที่ subject มันโดนแบบ move เยอะแล้วนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมูฟเยอะได้
เออ
แบบรู้เรื่องมากคืออะไรอะไรเงี้ย
น้ำเด้งเยอะได้ อ่า
ก็ทำให้มันไม่ค่อยรู้เรื่องซะ
ใช่ถูก ใช่
อ๋อโอเค
อ่าอย่างเงี้ยเออเอออย่างเงี้ย work ให้มันกระเพื่อมกระเพื่อม
อืม น้อยไปปะ
แต่อันนี้สวย
แต่เนี้ยสวย อือหือ
โอ้
สวยเบย น่ากินจังเบย โอ้สวยว่ะ
มันคือเอฟเฟกต์ของความฟุ้งว่ะจัวมันไม่ได้เหมือนน้ำโอ้โหแม่ง
โคตรเท่เลยแมมลองขยับดิ
ขยับ
โอ้สวยสวย
นี่เหรอ
โคตรเท่เลยนะเดี๋ยวไปเอาเขามาใช้แล้วก็ใช้แต่เงาเขาอะไรเงี้ย
เออ
ดีนะอันเนี้ย
โอ้ยเมื่อยแล้วอะ
พอแล้วจัว
อืม
ขนแมวเต็มเลย
มาช่วย ยังไงนะ
เนน้ำมันเทแล้วไอ้เฮียนี่ก็เลยเอียง อะไรปะ เนี่ยใกล้ได้แล้วเนี่ย ทำไมมันต้องเป็นจัตุรัสด้วยวะ เนี่ยยังไม่
อ๋อกูรู้แล้ว
ทำไมมันไม่เป็น ratio อย่างนั้นแล้วอ่ะ
ratio มันเบี้ยวปะ
ทำไมมันยืด ทำไมวะ
ไซส์มันเปลี่ยนนะ
ใช่ใช่ใช่ distortion ไม่เหมือนกัน ละเอียดดีนี่ มันเห็นเป็นพิกเซลเหมือนกันนะ
แต่ก็ชัดดีนะ อาจจะต้องเล็กกว่านั้นหน่อย
ตอนนี้
ชัดเลยอะจัว
ถูกแล้วนี่ อันนี้สวยดีกำลังดีนะ ยุ่นยุ่นกำลังดี คือว่าตอนนี้ที่มีอยู่ คือเรามีถาดทรงสี่เหลี่ยม ก้นไม่ลึกมากฮะเสร็จปุ๊บแล้วเราวาง ไอตัว กระจกไว้งี้เอียงเอียง เสร็จปุ๊บแล้วเรายิงนี่สะท้อนขึ้น ใช่ป่ะ คือน้ำตอนนี้มันได้แค่ตรงนี้ฮะ
อืม
มันได้แค่ครึ่งเดียวคือมึงจะจริงๆแล้วมันอัดลงมาเต็มเลยก็ได้เว้ย
อืม
คือจริงๆแล้วมันควรที่จะเต็มไปเลยเพราะว่าถ้ามึงจะเอาไอ้นี่ใหญ่อะพื้นที่ของที่มันออกมาจากไอ้ตัวกระจกมันก็ต้องใหญ่ด้วย
อืมใหญ่ อืม
ใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยไอ้ที่พ้นขึ้นมาจากน้ำตอนเนี้ยคือกูใช้ตรงนี้ไม่ได้ตรงเนี้ยกูใช้ไม่ได้
อ่า
แล้วตอนนี้วิดีโอแม่ง วางได้แค่เนี้ย
ซึ่งมันเล็ก
ที่มันใส่เข้ามามันได้แค่เนี้ยเพราะว่าหนึ่งคืออะตรงเนี้ยมันใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เอฟเฟกต์ไม่โดนน้ำ แต่พอตรงเนี้ยที่ไม่ได้เนี่ย เพราะติดขอบ
ฉะนั้น
ฉะนั้นตอนนี้กูกำลังคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เป็นตู้ปลาใสๆก็คือไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้น ไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้น แต่คือปัญหาของมันก็คือมึงผ่านสองรอบมึงผ่านอันนี้หนึ่งทีแล้วมึงผ่านอันนี้อีกทีหนึ่งคือมันต้องใสมาก
ใช่ ฉะนั้นก็ต้องซื้อตู้ปลาใหม่
กระจกอีกนิด ขวดอะ เฮ้ยถ่วงข้างหน้าด้วยก็ได้นะเมื่อกี้ที่มึงทำอ่ะคือเอาจากข้าง ก็ลอดใต้ไปเลยอะ
นี่ พอดีว่ะตัว เบี้ยวนิดหน่อย
เดี๋ยวก็แค่ แค่นั้นเอง
เทปอยู่นี่ นี่เทปนี่เหรอเทปนี่
โอเคเรียบร้อยตั้งกล้อง ตอนนี้สั่นยับเลย เอาไว้เป็น transition
Speed มาแล้วมาแล้ว
เอาไงสองรอบหรือสามรอบ
อะไรนะ
เอาไงสองรอบหรือสามรอบ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพอละ
เออแล้วเรายังไม่มีที่แบบ มึงคอยเราค่อยเข้าไม่ใช่เหรอ
เออคิดอยู่เหมือนกันว่ามันต้องมีป่ะ
เอาไงดี มีอีกวิธีหนึ่งก็คืออีกอันหนึ่งอะสั่นยับเลย
นะ
สั่นหมดเลยอะ
อืม
จริงๆแล้วสองอันนี้ก็โอแล้วนะ
อ่า
แล้วเนี่ยอันนี้คือสั่นตลอดเลยสั่นเยอะหน่อยอะสั่นเยอะๆเลย
เออเออ
แล้วมึงเอาไว้
เผื่อ
พอมัน sync หมดปุ๊บมึงก็ตัดตัดแล้วก็ fade
fade เออ fade
เออมันก็จะได้แบบ อ่ะอย่างนั้นเอาอันนี้เป็นไอ้นี่แล้วกันนะจริงๆมันน่าจะได้อีกสักตอนนึงมั้ย
แบบยาวเลยไม่ชัวร์
วอลขึ้นมาแล้วอยู่ตรงไหน
เฮียสุดยอด
นะ